และทางเราคาดว่านั้นสัปดาห์หน้านั้น เป้าในการขึ้นของทองคำนั้นจะสามารถขึ้นได้ถึงทเรน 3,880 เหรียญต่อทรอยออนซ์กันเลยทีเดียวครับ ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายก็แม่นอีกแล้วครับ แม่นเหมือนตาเห็น เมื่อวันเสาร์ผ่านมานั้นทองคำได้ปิดจบทเรน 3,760 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทางเราได้บอกเลยว่าสัปดาห์หน้านั้นทองคำนั้นจะสามารถขึ้นถึงแถวเรน 3,880 เหรียญต่อทรอยออนซ์และแล้วก็แม่นตามสั่งครับหลังจากที่ผ่านมานั้นทองคำได้ชนถึง 3,880 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามคาดการณ์ของทางทีมเรา และแล้วนะฮะก็มีการเทขายลงมาเล็กน้อยฮะสุดท้ายนะฮะปิดจบก็แถวเรน 3,887 เหรียญต่อทรอยออนซ์ แหม แม่นมากๆครับที่ทองคำสัปดาห์หน้านั้นจะไปทางไหนคนรวยแล้วห้ามดูเด็ดขาดแต่คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวต้องดูครับ กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพก่อน ครับสวัสดีเชิญก่อนฮะประจำวันเสาร์ที่ 4 เดือนตุลาคมเดือนใหม่แล้วครับกับความร้อนแรงของคุณทองคำในช่วงนี้ร้อนแรงกันทุกวันร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับด้วยประเด็นข่าวต่างๆเนี่ย support ให้ทองเนี่ยได้ขึ้นถึงจุดสูงสุดตลอดเวลานะฮะขอย้ำเลยว่าช่วงนี้ทองคำนั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจอย่างรุนแรงนั่นเองครับกับความมั่นใจของทางทีมเราครับเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นทางทีมเรานะบอกแล้วว่านะฮะทองคำนั้นปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสัปดาห์หน้านู้นนะปิดจบทเรน 3,760 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทางทีมเรานั้นได้พินิจทำนายทายทักว่าสัปดาห์นี้ทองคำนั้นสามารถขึ้นได้ถึง 3,880 เหรียญต่อทรอยออนซ์และแล้วนะฮะเมื่อวันพฤหัสผ่านมานั้นทองคำนั้นก็ได้ขึ้นถึงทรอย 3,880 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตอนกลางคืนวันพฤหัสนะหลังจากนั้นได้แรงเทขายลงมาเล็กน้อยนะฮะตามคาดการณ์ของทางทีมเรานะปิดจบเมื่อคืนสุพรรณมานั้นแถวบริเวณ 3,887 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับทองคำนั้นทิศทางนั้นจะสามารถขึ้นต่อได้ถึงไหนขอบอกตรงนี้เลยครับว่าอีก2สัปดาห์หน้าทองคำนั้นจะไต่ถึงทะเรน 4,150 เหรียญเป็นทองไทยนั้นอยู่ทะเรน 64,000 บาทโดยประมาณนั่นเองครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกในวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม ใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์ติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 7 โดยได้รับแรงหนุนจากความกังวลที่เพิ่มขึ้นต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่ยืดเยื้อ และจากความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย นักวิเคราะห์รายหนึ่งกล่าวว่านะคะยิ่งรัฐบาลปิดทำการนานก็ยิ่งเป็นปัจจัยบวกต่อเนื่องต่อตลาดทองคำแต่อาจมีข้อตกลงเซอร์ไพรส์ตลาดในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อเปิดทำการรัฐบาลขึ้นมาใหม่ก็น่าจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะคะซึ่งเดิมมีกำหนดเผยแพร่ในวันศุกร์ถูกเลื่อนออกไปส่งผลให้นักลงทุนหันไปพึ่งตัวชี้วัดอื่นๆที่บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานเริ่มชะลอตัวและยังคงหนุนความคาดหวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้
กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพก่อนครับ เราตอนนี้ครับ เราก็กับครับรายสัปดาห์ภาพแรกครับภาพนี้เนี่ยมาช่างสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะได้ตีฟิโบนัชชีท่านได้ดูเลยว่าทองคำนั้นเป้า100นั้นจะอยู่แถวแนวต้านด้านบนของทองคำนะครับรายสัปดาห์นะแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านด้านบนถึง20แท่งเทียนด้วยกันนะขอย้ำว่าเป็นแนว sideway ทองคำค่อนข้างสำคัญมากๆฮะกว่า20แท่งด้วยกันนะครับและแนวนี้เนี่ยเราตั้งเป็น100นะฮะเป้าที่ได้นั้นจะได้ฟิโบ 3.8 นะครับอยู่แถว range 4,150 เหรียญต่อทรอยออนนะขอย้ำเลยว่าเป็นทองไทยนั้นจะอยู่แถว range 64,000 บาทนะแต่ตรงนี้เนี่ยน่าใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2-3 สัปดาห์ด้วยกันนะและเป้าสูงนั้นจะอยู่แถว range นะครับ 3,019 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวสุดท้ายของคุณทองคำเช่นเดียวกันนะขอย้ำว่าเป้าที่ได้นั้นจะอยู่ที่โบ2.8แถว range 4,150 เหรียญต่อทรอยออนและอีกครั้งฮะทางทีมเรานั้นก็ได้ตีเส้น trend line ทั้ง2เส้นฮะสังเกตกันดูดีว่าตอนนี้ทองคำเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นนะฮะทองคำนั้นได้ยืนสีเหลืองได้ยืนเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้ตีแนวต้านด้านบนนะแหมมันช่างบริการเป๊ะๆเลยฮะสังเกตดูว่าฟิโบ 2.8 นั้นจะได้เป้า 4150 เนี่ยพอดีกับเส้นสีเหลืองแนวต้านด้านบนพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะดังนั้นนะฮะทั้งเส้น trend line นะฮะและฟิโบนัชชีนั้นได้เป้าที่ตรงกันทะเรน 4,150 เหรียญนะเป็นทองไทยนั้นอยู่ทะเรน 64,000 บาทแต่การเดินทางนั้นอาจจะใช้เวลา 2-3 อาทิตย์นั่นเองครับเมื่อเราดู RSI นั้นก็บอกว่าตอนนี้นั้นได้ยังคงติดลมบนนะฮะเป็นของสัญญาณของสัญญาณกระทิงหรือสัญญาณ bullish momentum เป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งนะ MACD เช่นเดียวกันครับสัญญาณของสัญญาณ convergence นะฮะค่อนข้างชัดเจนดังนั้นภาพโดยรวมในทองคำนั้นจะสามารถขึ้นได้ถึงเทรน 4,150 เหรียญต่อทรอยออนที่โบ 2.8 แนวนี้นั่นเองครับ และตอนนี้ครับ เริ่มกับคำครับรายมันหรือกับรายเดือนนะตามคำเรียกร้องครับภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสรุปทุกอย่างทุกกระบวนการของคุณทองคำในภาพรายใหญ่ๆนั่นเองครับสังเกตกันดูดีๆครับว่าทองคำในรายมันนั้นนะฮะเดือนที่ผ่านมานั้นนะครับได้ปิดเป็นแท่งเขียวเนี่ยค่อนข้างจะเต็มแท่งฮะไส้ด้านบนไม่มีเลยนะฮะขอย้ำว่าแรงซื้อเนี่ยจัดจ้านเหลือเกินฮะปิดเป็นแท่งเขียวเนี่ย ยาวแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยครับไม่มีไส้ด้านบนเลยฮะบ่งบอกอะไรฮะบ่งบอกว่าแบบนี้เนี่ยแรงซื้อเนี่ยมาเต็ม max เลยฮะทั้งกองทุนต่างๆเนี่ยเขาซื้อกันอย่างเต็ม max สังเกตดูดีว่าทองคำในรายมันนะฮะขอย้ำว่าเพิ่งผ่านแนวต้านด้านบนเนี่ยถึงหน้าแท่งเทียนด้วยกันไม่เคยผ่านมาได้ฮะเพิ่งผ่านมาได้นั้นเมื่อเดือนผ่านมานั่นเองครับและตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าจะเริ่มเดือนใหม่แล้วมีไส้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะและเป้าที่ได้นั้นจะอยู่ทะเรน 4,150 เหรียญต่อทรอยออนตามวงกลมสีชมพูทั้ง 4 วงแนวนี้กันเลยครับสังเกตดูว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้ผ่านทางด่วน channel เส้นสีฟ้าทางด่วนขั้นที่1มาเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งแล้วนะฮะตอนนี้นั้นอยากจะชนทางด่วนขั้นที่2เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันฮะเป้าที่ได้นั้นจะอยู่ทะเรน 4,150 เหรียญต่อทรอยออนถ้าเกิดดูรายสัปดาห์นั้นจะได้ฟิโบ 2.8 ตามคาดการณ์ของทางทีมเราพอดีเป๊ะนะฮะขอย้ำว่าตรงกันเป๊ะทั้งเป้ารายมันและเป้ารายสัปดาห์เป้าที่ได้นั้นจะอยู่ทะเรน 4,150 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เนี่ยอาจใช้เวลาเดินทางประมาณ 2-3 สัปดาห์เป้าแนวนี้น่าจะถึงทองไทยนั้นจะอยู่ทะเรน 64,000 บาทจำไว้ให้แม่นๆครับ แล้วตอนนี้ครับ เรากันครับรายเดนะภาพนี้เนี่ยแหมหวานเจี๊ยบเป็นภาพนะเทียบประกันความแม่นของทางทีมเรากันเลยนะบอกแล้วว่าสัปดาห์ผ่านมานั้นทองคำนั้นจะไปถึงทะเรน 3,880 เหรียญต่อทรอยออนทองคำนั้นนะฮะได้ขึ้นถึงตั้งแต่วันอังคารนะชน 3880 นะชนแล้วมีร่วงชนแล้วมีย่อนะฮะวันพฤหัสผ่านมานั้นนะทองคำนั้นก็ได้ชนและมีร่วงลงไปฮะ3880 เนี่ยร่วงถึงทบริเวณ 3,817 เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองครับค่อนข้างที่จะถูกต้องแม่นยำเหลือเกินครับและเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเมื่อวานนะฮะทองคำนั้นก็ได้ปิดจบทะเวน 3,886 เหรียญต่อทรอยออนแหมแม่นยิ่งกว่าตาเห็นกันเลยนะครับและทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีฟ้าฮะเป็นแนวรับสำคัญฮะและเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทองคำนั้นก็ได้ลงถึงทะเวน 3,837 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและได้ปิดจบทะเวน 3,887 เหรียญต่อทรอยออนสังเกตกันดูแล้วว่าทองคำนั้นได้ปิดเหนือเส้นสีเหลืองของทางทีมเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคาดว่านะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นทางทีมเราคาดว่าทองคำต้องขึ้นนะขอย้ำคาดว่าทองคำนั้นต้องขึ้นนะเพราะอะไรครับเพราะทองคำในรายเดย์นั้นได้ยืนเหนือเส้นสีขาวและเส้นเหลืองของทางทีมเราตามวงกลมสีชมพูคาดว่าทองคำนั้นน่าจะขึ้นในวันจันทร์อังคารนะครับเพราะว่าได้ผ่านแนวต้านเส้นเหลืองของทางทีมเราเป็นที่ร้อยตามตำราฝรั่งนั่นเองครับ และภาพนี้ครับเป็นภาพกราฟทองคำกราฟรายเดย์ภาพ2ครับภาพนี้เนี่ยมาช่างสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีฟ้าทั้ง2เส้นนะฮะคาดว่าสัปดาห์หน้านะฮะน่าจะถึงนะแถวบริเวณ 3,990 เหรียญถึงบริเวณ 4,000 เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองครับดูดีฮะทางทีมเรานั้นนะฮะได้ตีแนวรับของทองคำเนี่ยเป็น100ฮะแนวนี้เนี่ยมีแท่งเทียนเนี่ยกว่า10แท่งเทียนด้วยกันนะฮะและแนว ด้านล่างเป็นศูนย์นะแนวนี้เนี่ยก็เป็นแท่งเทียนค่อนข้างจะหนาฮะเป้าที่ได้นั้นจะอยู่Fibo 2.8ฮะโดยทำเรน 3,990 เหรียญถึง 4,000 เหรียญนั่นเองครับขอย้ำนะฮะและเมื่อตี trend line นะฮะตีสีฟ้าฮะได้กด ลากเส้นนะครับแนวรับด้านล่างนะกด shift โทขึ้นไปเนี่ยเป้าที่ได้นั้นก็จะอยู่พอดีเป๊ะเลยฮะแถวบริเวณ 3,990 เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่าวันจันทร์อังคารพุธแนว 3,990 เหรียญต่อทรอยออนซ์น่าจะมาได้ไม่ยากนะขอย้ำเลยครับเพราะดูว่าอะไรฮะเพราะดูว่าทองคำราย day นั้นได้ผ่านแนวต้านจากภาพเมื่อกี้มาเป็นที่ร้อยตามตำราฝรั่งแล้วฮะเป้าใกล้นั้นจันทร์อังคารพุธนะฮะจะอยู่ทะเวน 3,990 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้น่าจะมาได้ไม่ยากนั่นเองครับแล้วตอนนี้ครับเรากันพบนะครับปลาย4ชั่วโมงนั่นเองครับภาพนี้เนี่ยแหมหวานเจี๊ยบ confirm ว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาขึ้นอีกแล้วครับกับแท่งเทียนนะฮะตามวงกลมสีชมพูตอน3ทุ่มนะฮะทองคำนั้นได้มีแรงซื้อกันเข้ามาอย่างจัดจ้านยกฐานยกไส้ขึ้นมานะฮะและปิดจบเนี่ยเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งและตอนตีหนึ่งนะฮะก็ได้ปิดเป็นแท่งแดงบางๆนะฮะแต่ค่อนข้างสวยฮะหลังจากตีหนึ่งนะครับก็ปิดตลาด ที่อเมริกานั้นจะปิดจบชาเรน 3,808 จุดเหรียญต่อทรอยออนซ์สังเกตกันดูดีว่า ทองคำนั้นเส้น ตามวงกลมสีชมพูนะฮะเส้นไส้แดงๆนั้นจะปิดแถวบริเวณ ลงมาทดสอบเส้นสีฟ้าของทางทีมเราพอดีเป๊ะเลยนะอยู่แถวบริเวณนะครับ 3,870 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็ได้แรงซื้อกลับกันขึ้นไปปิดจบเมื่อคืนสุพรรณมานั้นเป็นแท่งเขียวนะค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับยืนเหนือเส้นสีขาวเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งฮะและ RSI นั้นก็ได้ติดอยู่ด้านบนเหนือเส้น70ฮะแบบนี้เนี่ยตามตำราฮะบ่งบอกว่าวันจันทร์อังคารพุธนะฮะจันทร์อังคารนะฮะคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะขึ้นต่อนั่นเองครับทางที่เราคาดว่านะฮะทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้านเส้นขาวยืนได้แล้วนะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะขึ้นต่ออย่างแน่นอนฮะจุดดักซื้อนะที่น่าสนใจของทางทีมเราขอบอกตรงนี้เลยครับจะอยู่ทเรน 3,876 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญคนดูคำนะครับราย4ชั่วโมงคาดว่า 38.6 มาทองคำน่าที่จะมีดีดและไปต่อในวันจันทร์อังคารนั่นเองครับ แล้วนี่ครับ เรากับปลายสีของภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยแหมเป็นการวัดเป้าใกล้ๆวันจันทร์อังคารเลยครับว่าเป้าที่ได้นั้นจะสามารถแตะได้ถึงใกล้ๆนะขอย้ำ 3,932 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขึ้นได้อีกถึงประมาณ50 เหรียญกันเลยทีเดียวกับเป้าเส้นขาวด้านบนฮะเมื่อเรากด shift control จากในรอบด้านล่างเส้นแดงนะฮะขึ้นไปก็จะได้เป้า 3932 นะตามวงกลมสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำถึง 3 ครั้ง 3 คราวด้วยกัน คาดว่าชน 3932 แนวนี้ทองคำในราย 4 ชั่วโมงนั้น ต้อง sideway ออกข้างนะเพื่อสร้างแนวรับใหม่นะครับเพื่อที่จะสามารถขึ้นไปถึงบริเวณ 4,000 กว่าเหรียญได้นะฮะขอย้ำเลยว่า 3932 จดจำกันให้ดีนะว่าทองคำนั้นชน 3932 แล้วนั้นน่าต้องมีร่วงหรือการ sideway ออกข้างนั่นเองครับคราวที่เรานั้นได้กด shift control ขึ้นไป เป้าที่ได้ใกล้ๆจันทร์อังคารพุธบริเวณ 3,932 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ ฉะนั้นอยากช่วยเรียนกับเทคนิคกับผมและทีมงานเทพพยากรณ์นะฮะอย่ารีรออย่าชั่งใจเลยครับท่านจะรู้ว่าการเรียนกราฟเทคนิคนั้นมันดียังไงจะรู้ว่าทองคำนั้นยังเป็นขาขึ้น หรือขาลงทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้านแล้ว จะสามารถขึ้นต่อได้ถึงไหน หรือว่ากลับตัวเป็นขาลงแล้ว ดูกันอย่างไรนะ โทรมาสำรองจองที่นั่นกันได้เลยนะสำหรับกรุงเทพนะโทรครับ 02 287 177นะฮะสำหรับเขตภาคใต้นะโทรครับ 0411999 นะครับฉะนั้นชอบคลิปนี้ครับ รบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะฮะเพื่อพวกเราทุกนั้นจะมีกำลังใจในการทำคลิปดีต่อๆไปนั่นเองครับ ผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ